สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผิวสวยสุขภาพดี by บีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้บีมาแชร์วิธีการทำน้ำมันกานพลูไว้ใช้เองนะคะ เพื่อนส่วนมากแล้วกานพลูเขาจะนำมาทำเครื่องเทศนะคะ สาวอินเดียเขาจะนำมาประกอบอาหารหรือว่าเป็นเครื่องเทศของเขานั่นเองนะคะ เพื่อนอย่างเช่นดับคาวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าสามารถนำมาหมักผมเร่งผมยาวหรือว่าขจัดรังแคขจัดความคันได้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อน พูดอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการ ชะล้างสิ่งสกปรกบนหนังศีรษะของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนฆ่าเชื้อแบคทีเรียความคันรังแคนั้นก็จะหายไปเป็นขุยขาวๆก็จะหายไปเช่นกันนะคะ รวมไปถึงเขาก็จะเร่งการเจริญเติบโตให้กับรากผมของเราได้ดี หรือว่าเร่งผมยาวนั่นเองนะคะ เพื่อนน้ำมันเขาก็ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ผมเรานุ่มสลวยสวยงามด้วยนะคะ เพื่อน อย่างนี้ดีขนาดนี้เราต้องทำเองแล้วก็สกัดเองไว้ใช้ดีกว่านะคะ เพื่อนหลังจากที่เราทำแล้วเราก็จะมีผมสลวยสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ส่วนผสมแรกของเราก็คือกานพลูนะคะ เพื่อนกานพลูส่วนมากชาวอินเดียเขาก็จะนำไปทำเครื่องเทศนะคะ เขาก็จะช่วยดับกลิ่นคาวอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าแต่ว่าสามารถนำมาทำเป็นน้ำมันหมักผมได้ดีชั้นหนึ่งเลยนะคะ เพื่อนเขาก็จะช่วยขจัดรังแคขจัดสิ่งสกปรกตกค้างบนหนังศีรษะเราได้ดีด้วยนะคะ พร้อมกับบำรุงรากผมหรือว่าเร่งการเจริญเติบโตให้กับรากผมของเราเกิดเร็วยาวเร็วนั่นเองนะคะเพื่อนใครที่เป็นรังแคใครที่เป็นขุยบนหนังศีรษะของเราความคันอย่างนี้ค่ะ ก็จะหายไปด้วยนะคะ เขาก็จะไปบำรุงถึงรากถึงโคนได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนแล้วทำให้ผมของเราดกดำหนาเป็นพิเศษนะคะ ส่วนมากสูตรนี้ เป็นสูตรชาวอินเดียนะคะเพื่อนชาวอินเดียเขาก็จะมีผมยาวผมสวยใช่ไหมคะเขาก็ใช้น้ำมันพวกเครื่องเทศแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆแล้วเขาทำเองเขา DIY เองดีมากๆค่ะ เนาะ หลังจากนั้น ส่วนผสมต่อไปเราก็จะใช้เป็นน้ำมันมะกอก ถ้าใครไม่มีน้ำมันมะกอกใช้อะไรแทนได้คะน้ำมันเบบี้ออยล์จอห์นสันหรือว่า น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใช้ได้หมดเลยนะคะเพื่อนแล้วแต่ที่เราสะดวกเลยนะคะ น้ำมันสูตรนี้เราสามารถเก็บได้ 5-6 เดือนนะคะเพื่อนเราจะไม่ใส่สารกันบูดนะคะ ต่อไปถ้าใครจะนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าหยาบๆก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ปั่นได้ไหมได้ค่ะ ภาชนะต่อไปที่เราต้องเตรียมก็เป็นขวดโหลนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่ปั่นก็ใส่ขวดโหลเลย ถ้าใครจะนำไปปั่นก็ไปปั่นแล้วค่อยมาใส่ขวดโหลนะคะ แต่บี จะทำในสูตรง่ายๆนะคะเพื่อน เอาใส่หมดเลยนะคะ เป็นแบบว่า ให้เขาหยาบๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ขอโทษนะคะ เอาเป็นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่บีได้ทุบหยาบๆมาแล้วนะคะเพื่อน เราก็เทใส่ภาชนะของเราที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ทำเยอะใส่เยอะทำน้อยใส่น้อยค่ะ แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ น้ำมันสูตรนี้ดีจริงๆนะคะเพื่อนๆนี่ก็ได้มาเป็นหยาบๆแบบนี้เลยนะคะเราก็เติมน้ำมันของเราลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะขอโทษนะคะ เราก็จะเติมน้ำมันเท่ากับปริมาณก้านพลูของเราไม่เยอะไม่น้อยนะคะเพื่อน1 ต่อ 1 ส่วนปริมาณเท่าๆกันนะคะหลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้เดี๋ยวบีบอกก่อนนะคะในการทำน้ำมันกานพลูนี้ก็จะแบ่งออกเป็น2อย่างจะเป็นสกัดเย็นหรือว่าสกัดร้อนนะคะถ้าเราจะสกัดเย็นนะคะเพื่อนให้เราปิดฝามิดชิดแบบนี้แล้วก็เก็บไว้ในอุณหภูมิห้อง พยายามอย่าให้โดนแสงแดดนะคะเพื่อนเก็บไว้ในตู้ในอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าในอุณหภูมิห้องนะคะปล่อยทิ้งไว้2อาทิตย์10 ถึง 14 วันนะคะแล้วเราก็มากรองเอาแต่น้ำของเขานะคะ แต่ในแบบที่2ที่บีจะพาทำนี้ก็คือสกัดร้อนนะคะเพื่อนๆสกัดร้อนเราก็จะเอาไป ต้มน้ำขึ้นตั้งไฟนะคะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เตรียมหม้อมาเลยนะคะเพื่อนๆเอาขวดน้ำมันเราลงไปเลยจ้า แล้วก็ เติมน้ำให้ท่วมของน้ำมันนะคะ น้ำมันแค่ไหนเราก็เติมน้ำแค่นั้นนะคะให้ท่วมน้ำมันค่ะ เนาะ ก็จะประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็จะเปิดไฟตุ๋นไปสักประมาณ 20-30 นาทีนะคะแล้วเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำของเขานะคะ
หลังจากที่เราต้มตุ๋นเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆต่อไป เราก็จะมากรองเอาแต่น้ำมันของเขาแล้วก็เก็บไปใช้ได้นานๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ส่วนต่อไปก็ให้เพื่อนๆหาภาชนะอะไรก็ได้ที่เรา สะดวกสบายในการใช้งานนะคะเพื่อนๆจ๋าเราก็จะมาเทใส่ภาชนะของเราเลยค่ะหรือว่าเราจะใส่กานพลูลงไปสัก 2-3 ก้านก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ น้ำมันตัวนี้น้ำมันสูตรนี้นะคะเพื่อนสามารถเก็บได้ 5-6 เดือนนะคะในอุณหภูมิห้องนะคะเพื่อนๆจ๋า ใส่หัวขวดหัวปั๊มแบบนี้สะดวกสบายในการใช้งานมากๆเลยนะคะเพื่อนเสร็จแล้วนะคะน้ำมันกานพลูของเรานี้ก็มีสรรพคุณมากมายอย่างที่บีบอกไปนะคะเพื่อนจ๋าคลิปนี้วิดีโอนี้บีก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะคลิปนี้ขอลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย